นะฮะเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้นะครับวันนี้เมื่อกี้นะฮะจบไปแล้วหนึ่งคลิปเดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งฮะวันนี้ผมอยากให้มาดูภายในของเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะที่จะนำไปส่งมอบลูกค้าสวยขนาดไหน เดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปชมกับพี่เอ็กซ์เลย พี่เอ็กซ์ครับ
ครับสวัสดีคร
โอัเคดูเครื่องเสียงครับผม
บ มาดูภายในนะครับมาดูภายใน มาดูครับรถเราวิ่งได้แค่ 53,169 นะครับ เราไม่จริงไม่เคย
โอ้โห
กอไม่เคยอะไรไม่ได้แบบย้อมมาเลยนะครับเราความจริงครับ
ตกแต่งสวยขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับดูครับจอ Android
โอ้เครื่องเสียงดูเครื่องเสียงฮะดูเครื่องเสียงดูเครื่องเสียง
ดูจอ Android มี power อีก3 ตัวตีตู้ให้นะครับ
นี่ นี่ โอ้โห
ผมเพิ่มเสียงให้ดู
ขอเพลงหน่อย
นี่
โอ้โห เพลงฝรั่งเลยนะผมโอ้โหความหมายดีมากแต่แอดมินท็อปก็ไม่รู้เรื่องนะ
ดูนะครับ เราจัดเต็มเดี๋ยว ดูภายในนะครับ
นะฮะโอ้โหอันนั้นอะไรครับอันนั้นนะ อ๋อ
เป็นตัวบูทความเร่งความเร็วนะครับดูครับเราให้ดูขึ้นแล้วนะครับดู
อ๋อ อ๋อ โอ้โหเป็นพวก boost เทอร์โบเขาเรียกว่าตัว boost เทอร์โบนะฮะ
บูทเทอร์โบ ดูครับ
โอ้ภายในสวยจริงๆจัดให้เลยนะเซลเอ็กครับมีอะไรบอกกับลูกค้าที่จะมาซื้อรถบ้างครับพี่ผม
ซื้อง่ายนะครับอนุมัติไวครับ
อ๋อ
เราเอาคือความพึงพอใจของลูกค้าเลยนะครับรถ
ครับผม
เราไม่จริงนะครับไม่จริงไม่ชน
บอกเบอร์โทรด้วยนะครับบอกเบอร์โทรด้วย
น้ำมันไม่เยิ้มครับเรารับประกันหลังการขายส่งมอบถึงหน้าบ้านนะครับ
โอเค โอเค
เบอร์โทรนะครับถ้าสนใจเบอร์โทรเซลเอ็กนะครับ 097
097
269 5746 นะครับ
269 5746อ่ะจัดไปเซลเอ็กนะฮะนำรถไปส่งบ้านลูกค้าอ่ะคลิป 3แล้วอ่ะวันนี้เราก็เจอกันละบ๊ายับายสวัสดีครับ
ครับ ครับผม โอเค คร บ